สวัสดีครับ พี่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้มาดูทีเด็ดแบบคัดเน้นๆทั้งหมด ห้า คู่เลยนะครับผมสำหรับพรีเมียร์ลีกทั้งคู่เลยที่ผมมาจัดให้วันนี้นะผมแต่อย่าลืมใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมไปดูโพสต์ปักหมุดได้เลยด้านล่างนะผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะใครมีความคิดเห็นยังไง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมผมจะได้ทำต่อไปได้เรื่อยๆนะครับวันนี้มาจัดให้ก็เป็นคู่แรกเลยสำหรับที่ผมมาจัดให้วันนี้เป็นลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนั่นเองนะครับลีดนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดของเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวนะผมที่เหลือก็แพ้หมดเลยแต่ว่านัดล่าสุดที่เขาชนะมาคือชนะลิเวอร์พูลเลยนะครับส่วนบอร์นมัธนะครับผมเก็บชัยชนะได้หนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปสามก็ถือว่าฟอร์มดูแย่กันทั้งคู่นะแต่ว่าถ้ามองในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดนะครับผมเป็นลีดส์ยูไนเต็ดเฉือนชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมแต่ถ้ามองพูดสถิติโดยรวมที่เคยเจอกันเลยเจอกันมาทั้งหมดหกครั้งเป็นทางลีดนะครับผมชนะไปได้ถึงห้าครั้งนะผมเป็นทางบอร์นมัธชนะได้แค่แค่นัดเดียวในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองที่เหลือตั้งแต่เจอกันมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด อย่างเงี้ยจนถึง สองพันสิบห้า เนี่ยเป็นทาง ลีดชนะซะส่วนใหญ่เลยนะครับมาดูนัดล่าสุดของลีดนะผมก็อย่างที่ผมบอกไปเพิ่งชนะทางลิเวอร์พูลมาได้ถึง สองประตูต่อหนึ่งก็ชนะคาแอนฟิลด์เลยนะครับผมแล้วก็ก่อนหน้านั้นไปพ่ายให้กับฟูแล่มนะครับผมพ่ายให้กับเลสเตอร์พ่ายให้กับเซนอนก็ถือว่าฟอร์มก่อนหน้านั้นก็ถือว่าดูแย่อย่างมากกับกันนะครับผมกับทางบอร์นมัธนัดล่าสุดก็แพ้สเปอร์ไปได้สามประตูต่อสองบุกไปเยือนทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็แพ้มา สองศูนย์ นะครับผมแล้วก็บุกไปเยือนทางฟูแล่มก็จบที่เสมอก็ถือว่าฟอร์มยังดูกลางๆไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้นแต่ว่าเขาเจอทีมใหญ่เขามักจะสู้ไม่ได้นะครับผมเอาง่ายๆมองโดยรวมบอร์นมัธไม่ชอบเกมรุกหนักๆนะผมถ้าให้มองในเรื่องลำดับสองทีมนี้นะผมบอร์นมัธอยู่อันดับที่สิบสี่เอ่อลีดอยู่อันดับที่สิบห้าถือว่าลำดับใกล้เคียงกันมากนะครับผมก็ห่างกันแค่คะแนนเดียวแต่ถ้าให้พูดโดยรวมแล้ววันนี้ลีดในบ้านมีความน่ากลัวอย่างมากนะผมเพราะว่าเขาเพิ่งปลดล็อกความมั่นใจมาโดยการชนะลิเวอร์พูลมานั่นเองนัดนี้เขาเล่นอย่างมั่นใจเอาแน่นอนนะผมสำหรับนี้จิ้มไปที่ ลีดยูไนเต็ดได้เลยนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมจัดให้ก็เป็น Nottingham Forest เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทาง Brentford นั่นเองนะครับผม Nottingham ฟอร์มห้านัดหลังสุดก็เก็บชัยชนะได้หนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองก็ถือว่าฟอร์มกำอย่างมากเลยนะสำหรับทาง Forest นะผมถึงจะแบบว่าโอ้โหบริหารมาอวยเหลือเกินนะครับผมว่าเราจะมีการปลดนะผมเป็นการให้กำลังใจให้ส่วนใหญ่แต่มันก็ยังไม่ได้ส่งผลดีอะไรขึ้นขนาดนั้นนะครับผมถึงทั้งที่ว่าเสริมตัวนักเตะมาเยอะมากกับกันกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมก็ฟอร์มดูแย่ลงแย่ลงแย่ลงเลยนะผมเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไปสองและแพ้ไปสองนะครับเอาจริงนะเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่ปล่อยอีริกเซนไปรู้สึกว่าเกมขาดหายไปมากเลยนะผมทั้งเกมกองกลางที่เคยลุกดูดีช่วงนี้ถือว่าดู drop ลงไปมากแล้วสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดก็จบไปที่เสมอนะในแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบในฤดูกาลนั้นคือเบรนท์ฟอร์ดชนะหนึ่งนัดและก็เสมอหนึ่งนัดนั่นเองมาดูนัดล่าสุดของฟอเรสต์นะผมเพิ่งพ่ายอาร์เซนอลมาถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับผมแต่ฟอร์มในบ้านของเขา ดันชนะลิเวอร์พูลนะครับผมก็ทำที่ว่าฟิลเป็นมีมช่วงนี้กำลังร้อนแรงเลยบ๊วยติดคอนะครับผมชนะแมนซิตี้มาได้ดันมาแพ้ให้กับบ๊วยนะครับผมแล้วก็เสมอกับแอสตันวิลล่าเท่ากับว่าฟอร์มในบ้านสามนัดหลังสุดของเขานะครับผมก็แพ้ไปหนึ่งเสมอไปหนึ่งและชนะไปหนึ่งก็ถือว่าดูดีนะสำหรับฟอร์มในบ้านสามนัดหลังสุดกับกันกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมบุกไปเยือนทางแอสตันวิลล่านะผมแพ้มาถึงสี่ประตูศูนย์บุกไปเยือนนิวคาสเซิลแพ้ ห้าหนึ่ง แล้วบุกไปเยือนบอร์นมัธทำได้แค่เสมอนะครับผมฟอร์มไปเยือนของทางเบรนท์ฟอร์ดก็ถือว่าดูแย่แต่ถ้าให้มองในเรื่องลำดับตอนนี้ก็นอตติงแฮมก็ยังอยู่บ๊วยอยู่แต่เขาชนะนัดนี้นะผมกระโดดเลยนะครับผมกระโดดแซงทางเลสเตอร์เลยแต่ต้องรอลุ้นเลสเตอร์เหมือนกันว่าเลสเตอร์จะชนะไหมแต่ถ้าถ้ามองในเรื่องลำดับของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยคือสิบสามนัดเก็บชัยชนะได้แค่สามนะแต่เขาเน้นไปทางที่เสมอถ้าส่วนใหญ่เสมอไปหกนะครับผมแล้วก็แพ้ไปสี่เก็บได้สิบห้าคะแนนนะครับผมถ้าเขาชนะนัดนี้ก็แซงลิเวอร์พูลไปเหมือนกันก็ต้องรอลุ้นเหมือนกันนะครับผมสำหรับคู่นี้แต่ถ้าให้มองจริงแล้วนะครับผมนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็มีภาษีที่เขาเรียกว่าความมั่นใจก็กำลังกำลังมานะไม่ได้ดูแย่อะไรขนาดนั้นแต่ว่านัดล่าสุดไปโดนถาถมหนักนะผมโดนอาร์เซนอลกดไปห้าเม็ดอาจช่วงนั้นอาจจะเป็นฟอร์มเยือนแต่ฟอร์มในบ้านของทางนอตติงแฮมเล่นดีกับการกับทางเบรนท์ฟอร์ดที่มาตรฐานก็ถือว่าบางทีก็ดีก็ดีดีสุดเลยแต่ดูช่วงนี้ก็ถือว่าดูแย่นะผมก็คือดูแบบกำกำไปเลยนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่านอตติงแฮมฟอเรสต์โอกาสที่จะทำได้ดีกว่ามีอย่างมากนะครับผมเต็มที่ก็แค่จบเสมอลุ้นเชียร์ฟรีไปนัดนี้ขอมองไปที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เลยนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมจะจัดให้นะผมเป็นวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางไบรตันแอนด์โฮฟนั่นเองนะครับวูฟแฮมตันฟอร์มนัดหลังสุดนะครับผมเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสามส่วนไบรตันชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามเหมือนกันสถิติก็ถือว่าเท่ากันเลยแต่ถ้าให้มองในสถิตินัดล่าสุดที่เจอกันเป็นทางไบรตันบุกไปเยือนวูฟกดวูฟมาได้ถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับผมก็ถือว่าสถิติดูนัดล่าสุดดูดูเป็นทางที่ไบรตันที่กินขาดเลยและนัดล่าสุดทางวูฟนะครับผมมาดูกันหน่อยบุกไปเยือนทางเบรนท์ฟอร์ดจบได้แค่เสมอต้อนรับการมาเยือนของทางเลสเตอร์ซิตี้โดนมาถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับผมแล้วบุกไปเยือนทางพาเลซนะก็แพ้ สองหนึ่ง และในบ้านตัวเองชนะฟอเรสต์ได้ หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับกับกันกับไบรตันนัดล่าสุดนะผมชนะเชลซีมาได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะแต่ว่าเตะในบ้านไบรตันนั่นเองนะครับบุกไปเยือนทางแมนซิตี้แพ้ สามหนึ่ง บุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแพ้ สองศูนย์ นะครับผมฟอร์มไปเยือนของทางไบรตันถือว่าดูแย่มากนะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับฟอร์มในบ้านของเขาแต่ถ้าให้มองในเรื่องลำดับนะผมวูฟแฮมตันสิบสามนัดนะชนะไปแค่สองเสมอสี่แพ้ไปถึงเจ็ดและเก็บได้เพียงแค่สิบคะแนนกับกันกับทางไบรตันนะครับผมสิบสองนัดชนะห้าเสมอสามแพ้ไปสี่นะผมเก็บได้สิบแปดคะแนนก็ถือว่าทำได้ดีมากสำหรับตอนนี้นะผมแต่ถ้าให้มองในสถิติอย่างหนึ่งที่ผมบอกไว้นะครับผมวูฟแฮมตันที่เก็บชัยชนะได้สองนัดก็คือชนะในบ้านและเจอกับทีมที่ใกล้เคียงในระดับเดียวกันนะผมแล้วผมมองว่าในวูฟนะครับผมก็มีโอกาสนะที่จะเก็บชัยชนะไปได้เพราะว่าไบรตันช่วงนี้ก็ถือว่าถึงจะปลดความมั่นใจมาชนะทางเชลซีไม่ได้ก็จริงนะผมแต่ถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องฟอร์มไปเยือนแล้วไบรตันดูก่ำมากนะผมแนะนำวันนี้เลยนะครับผมว่าวูฟแฮมตันน่ากลัวแน่นอนวันนี้ผมขอมองมาที่หมาป่าวูฟแฮมตันได้เลยนะครับ แล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมจัดให้ก็เป็นคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางฟูแล่มนั่นเองนะครับแมนซีนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งส่วนฟูแล่มชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะผมถือว่าดูดีเลยนะครับผมแต่สถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนัดล่าสุดเป็นทางแมนซิตี้นะชนะไปได้ในศึก เอฟ เอ คัพด้วยสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับและสถิติสุดโหดนะผมแมนซิตี้แพ้ฟูแล่มครั้งสุดท้ายในปี สองพันเก้า เท่ากับว่าย้อนกลับไป สิบสาม ปีที่แล้วเลยนะก็ถือว่าสถิติเป็นยาวนานมากแล้วก็ถ้าพูดโดยรวมนะก็คือแมนซิตี้ชนะไปทั้งหมด สิบหก ครั้งและเสมอไปเพียงแค่สองครั้งเองสำหรับ สิบแปด นัดหลังสุดนะครับก็คือไม่เคยแพ้เลยนะแล้วมาดูนัดล่าสุดของแมนซิตี้นะครับผมก็ชนะเซบีย่าไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งและฟอร์มในบ้านก่อนหน้านั้นชนะไบรตัน สามหนึ่ง ฟอร์มในบ้านก่อนหน้านั้นอีกชนะซาแธมป์ตัน สี่ศูนย์ เท่ากับว่าฟอร์มในบ้านของทางแมนซิตี้ดูโหดร้ายมากนะครับผมถือว่าฟอร์มโหดมากกับกันกับฟอร์มนัดล่าสุดของทางฟูแล่มเนี่ยเพิ่งเสมอกับทางเอเวอร์ตันมาบุกไปเยือนลีดชนะไปได้ สามสอง ก็จริงนะผมแต่ไปเจอเจอเวสต์แฮมเนี่ยแพ้มา สามหนึ่ง ไปเจอฟอเรสต์ชนะ สามสอง นะผมไปเยือนสเปอร์แพ้ สองหนึ่ง เท่ากับว่าฟูแล่มไม่ชนะทีมใหญ่เลยเจอแต่ทีมอาทีมที่เล็กกว่าทีมน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาฟูแล่มทำได้ดีแต่ถ้าเจอทีมใหญ่ๆแล้วฟูแล่มมักไปไม่รอดนะครับและแมนซิตี้นะครับผมก็สิบสองนัดชนะเก้าเสมอสองแพ้ไปหนึ่งยิงได้สามสิบเจ็ดประตูเสียไปเพียงสิบเอ็ดประตูนะครับเก็บได้ยี่สิบเก้าคะแนนชนะนัดนี้ขึ้นที่หนึ่งไปก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าอาร์เซนอลเตะวันอื่นนะครับส่วนทางฟูแล่มนะครับผมก็สิบสามนัดชนะห้าเสมอสี่แพ้ไปสี่นะครับผมยิงได้ยี่สิบสองเสียไปยี่สิบสองนะครับผมเสียประตูเยอะมากนะครับแล้วสถิติสุดโหดของแมนซิตี้นะครับผมหกนัดในบ้าน เขายิงได้ถึงยี่สิบเจ็ดประตูนะครับผมและไม่แพ้ใครเลยเอาง่ายๆนะครับผมตั้งแต่เปิดฤดูกาลฟุตบอลมานี้แมนซิตี้ยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยถือว่าเป็นสถิติที่โหดมากนะครับและในที่ผมมองจริงว่าทีมน้องใหม่ที่เพิ่งขึ้นมาทั้งบอร์นมัธนะครับผมทั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์โดนแมนซิตี้ยำเละมาแล้วนะครับผมคือแมนซิตี้เหมือนจะไม่ค่อยชอบน้องใหม่เท่าไหร่นะผมเจอทีไรกดยับทุกทีนัดนี้ผมเลยมองว่าแมนซิตี้ไปได้แน่นอนนะครับอ่าจิ้มไปที่แมนซิตี้ได้เลยส่วนคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้นะครับผมเป็นเอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับเอเวอร์ตันนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามส่วนทาง เลสเตอร์ซิตี้ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองนะครับ head to head คู่นี้ที่เคยเจอกันนะผมนัดล่าสุดก็เป็นทางเอเวอร์ตันนะชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งเท่ากับว่าฤดูกาลที่แล้วคือเป็นเอเวอร์ตันที่ไม่แพ้เลสเตอร์เลยมาดูนัดล่าสุดของทางเอเวอร์ตันบุกไปเยือนทางฟูแล่มจบเสมอมานะผมชนะคริสตัลพาเลซ สามศูนย์นะโอ้โหช่วงนั้นหนังเหนียวมากนะสำหรับแลมพาร์ดเจอหลาดไปแล้วปุ๊บโอ้โหแลมพาร์ดถ้าแลมพาร์ดแพ้ไปอีกก็น่าจะไปด้วยกันนะผมแต่ดันชนะนะครับผมก็ถือว่ารอดตายมาได้นะครับผมก็ต้องรอลุ้นในนัดนี้อีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็บุกไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับผมแพ้ หนึ่งศูนย์ และแพ้แมนยูคาบ้านตัวเองสองประตูต่อหนึ่งกับการกับเลสเตอร์นะผมนัดล่าสุดแพ้แมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ นะครับผมบุกไปเยือนทางวูฟชนะมาได้ สี่ศูนย์ บุกไปเยือนบอร์นมัธแพ้ สองหนึ่ง และบุกไปเยือนสเปอร์แพ้ หกสอง นะครับ สองทีมนี้ถ้าให้พูดโดยรวมแล้วคือ มันไว้ใจทั้งสองทีมไม่ได้เลยนะใช้ความนี้ได้เลยนะผมทั้งเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมที่บางทีฟอร์มดีก็คือดีเลย ถ้าฟอร์มแย่คือแย่เลยเล่นไม่ออกเลยส่วนเอเวอร์ตันเนี่ยคือเหมือนแค่หนีรอดไปวันๆแค่นั้นเองนะตอนนี้นะสำหรับเอเวอร์ตันแต่ถ้าให้มองในเรื่องลำดับ เอเวอร์ตันดีกว่าทางเลสเตอร์อย่างชัดเจนเลย ตอนนี้เขาอยู่อันดับที่ สิบสอง สิบสาม นัดชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ไป ห้า นะผมเก็บได้ สิบสี่ คะแนน ส่วนทางเลสเตอร์นะผม สิบสาม นัดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ไปถึง แปด ก็ถือว่าลำดับของทางเอเวอร์ตันดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วสถิติในบ้านของเอเวอร์ตันชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป สอง เนี่ยก็ถือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับฟอร์มในบ้าน กับฟอร์มไปเยือนเลสเตอร์ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม หก นัดชนะไป หนึ่ง แพ้ไปถึง ห้า นัดนะครับผมและเสียไปถึง สิบเก้า ประตู แต่ถ้าให้ให้มองในเรื่องฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วคู่นี้ผมบอกว่าเลือกยากมากนะครับผมเพราะอะไร สอง ทีมนี้เป็นทีมที่ไว้ใจเอาพูดตรงๆคือไว้ใจไม่ได้ทั้งคู่นะผมแต่ถ้าให้มองจริงแนะนำไปได้เลยนะสำหรับคู่นี้สกอร์สูงครับผมได้ยิ้มกันหวานๆแน่นอนนะผมนัดนี้ขอมองมาที่สกอร์สูงได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ก็คัดไปเน้นๆให้ทั้งหมด ห้า คู่นะครับผมอย่าลืมนะผมใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ผมแล้วก็อยากฟังไลฟ์สดอยากฟังทัศนะเพิ่มเติมนะผมก็หกโมงเย็นเรามีไลฟ์สดพูดคุยกันนะครับผมและอย่าลืมนะฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มไปดูโพสต์ปักหมุดได้เลยนะครับอ่ะแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สำหรับ ช่วงหกโมงเย็นนะเรามีไลฟ์สดอย่าลืมนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะผมก็มีศึกพรีเมียร์ลีกมาให้วิเคราะห์พูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ